เรื่องไฟลวงใจ ณ ในร้านอาหารหรูหรา แสงไฟระยิบระยับบรรยากาศโรแมนติกเพลิน หญิงสาววัย 25 ปี นั่งตรงข้ามกับภพ คู่หมั้นของเธอ ทั้งคู่กำลังฉลองความสัมพันธ์อันหวานชื่น เพลิน หญิงสาวผู้ใฝ่หาความสุข แต่ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยไฟแห่งกิเลสและความริษยา เธออิจฉาเพื่อนสนิทของเธอ ดา หญิงสาวที่สวยงาม ร่ำรวย และมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ภพ เธอรู้ไหมว่าดา เธอมีทุกอย่างที่เธอต้องการ เธอสวย เธอฉลาด เธอมีครอบครัวที่ร่ำรวย ฉันอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้าง เพลินเอ่ยด้วยน้ำเสียงอิจฉา ภพมองเพลินด้วยความกังวล เพลิน เธอมีฉันนะ เรามีความรัก มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพลินไม่ฟังภพ เธอจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ไฟแห่งกิเลสและความริษยาเผาไหม้หัวใจเธอ ฉันเบื่อชีวิตแบบนี้ ฉันอยากมีเงิน อยากมีอำนาจ อยากมีชีวิตที่หรูหราเหมือนดา เพลินเอ่ยอย่างมุ่งมั่น ภพรู้สึกเสียใจ เขาไม่เข้าใจเพลิน เธอเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพลินนอนนิ่งบนเตียง ความคิดเรื่องดาวนั่งวนเวียนอยู่ในหัว เธอต้องการชีวิตแบบดา ต้องการเงิน ต้องการอำนาจ ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่ดามี ฉันจะต้องหาวิธี ฉันจะต้องได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ เพลินเอ่ยกับตัวเองอย่างมุ่งมั่น ในที่สุดเพลินก็คิดแผนการทรยศภพ เธอจะบอกเลิกกับเขาและไปคบหากับชายหนุ่มร่ำรวย ซึ่งจะทำให้เธอมีชีวิตที่หรูหราสมดังใจปรารถนา เพลินโทรหาดา เพื่อนสนิทของเธอดา ฉันมีแผนการ ฉันจะบอกเลิกกับภพและไปคบหากับชายหนุ่มร่ำรวย เพลินเอ่ยอย่างตื่นเต้น ดารู้สึกพึงพอใจ เธอดีใจที่เพลินจะตกอยู่ในวงกบ และเธอจะได้ใช้โอกาสนี้แก้แค้นภพที่เคยทิ้งเธอไป ดีแล้วเพลิน ฉันสนับสนุนเธอ ฉันจะช่วยเธอหาผู้ชายร่ำรวย และวางแผนทุกอย่างให้เธอ ดาเอ่ยอย่างร้ายกาจ เพลินรู้สึกขอบคุณดา เธอคิดว่าดาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ โดยไม่รู้ว่าดาแอบซ่อนความคิดร้ายไว้เบื้องหลัง เพลินนั่งทานอาหารกับชายหนุ่มร่ำรวย เธอรู้สึกมีความสุขในตอนแรก แต่ลึกๆในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ เธอคิดถึงภพ คิดถึงความรักที่แท้จริง คิดถึงชีวิตที่เรียบง่าย ฉันทำอะไรลงไป ฉันทรยศภพ ฉันทำลายความสัมพันธ์ของเรา ฉันไม่มีความสุขเลย เพลินเอ่ยกับตัวเองอย่างเศร้าใจ ในขณะเดียวกัน ภพรู้สึกเสียใจและผิดหวังกับเพลิน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เขาคิดถึงเธอ คิดถึงความรักที่พวกเขามีต่อกัน เพลิน เธอทำอะไรลงไป ทำไมเธอถึงทรยศฉัน ฉันรักเธอแท้ๆ ภพเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เพลินรู้สึกเสียใจ เธออยากขอโทษภพ แต่เธอไม่มีโอกาส ในที่สุดดาเพื่อนสนิทของเพลินก็เผยความจริง เธอสารภาพว่าเป็นคนวางแผนทุกอย่าง เธออิจฉาเพลินและต้องการแก้แค้นภพเพลิน เธอถูกหลอก ฉันเป็นคนวางแผนทุกอย่าง ฉันอิจฉาเธอ และต้องการแก้แค้นภพ ดาเอ่ยอย่างร้ายกาจเพลินรู้สึกโกรธแค้นดา เธอถูกหลอก ถูกทรยศ เธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างดา เธอชั่วร้าย เธอทำลายชีวิตฉัน ฉันสาปแช่งเธอ เพลินตะโกนด้วยความโกรธดายิ้มอย่างสะใจ เธอรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ เพลินถูกนำตัวขึ้นศาล เธอสารภาพผิดในทุกข้อกล่าวหา รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เธอทำลงไป รอรับบทลงโทษจากกรรมที่เธอทำ ภพตัดสินใจให้อภัยเพลิน เขาเห็นใจเธอ รู้ว่าเธอสำนึกผิดแล้ว และพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ดา เพื่อนสนิทของเพลิน ถูกจับดำเนินคดี ได้รับบทลงโทษจากกฎหมายและความชั่วร้ายของเธอ จบบริบูรณ์